สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเจลให้พลังงานกันนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วต้องการพลังงานเสริม เราจะดูข้อมูลจากงานวิจัย เอกสารเกี่ยวกับเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อ POWCO ค่ะ คือหลายคนที่ออกกำลังกายหรือเป็นนักกีฬาเนี่ยก็น่าจะเคยใช้เจลพลังงานเนาะแต่ก็อาจจะเคยเจอปัญหาแบบว่าไม่สบายท้องบ้าง หรือเอ่อพลังงานมันมาเร็วไปเร็วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจพอดีเลยครับ จากงานวิจัยของสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ที่เขาเพิ่งนำเสนอในงาน Food Innovation Asia Conference สองพันยี่สิบสี่ เร็วๆนี้เอง เขาศึกษาเจลสูตรใหม่เลยนะ คือมีส่วนผสมหลักเป็น Highly Branched Cyclic Dextrin หรือ HBCD กับ Medium Chain Triglycerides หรือ MCT Oil ซึ่งเอ่อสองตัวนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญใน POWCO สูตร Ultra Boost ครับ
อ๋อค่ะ งั้นวันนี้เรามาคุยกันเน้นๆ เรื่องนี้เลยดีกว่าเนาะ สกัดเอาประเด็นสำคัญจากงานวิจัยแล้วก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะที่ POWCO เขาเน้นมากๆเลย คือเรื่องค่าดัชนีน้ำตาลหรือ GI ที่บอกว่าทดสอบในคนจริง ๆ แล้วด้วย ส่วนผสมที่ว่า HBCD กับ MCT เนี่ยเอ่อมันน่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะตัว HBCD ค่ะ ที่ POWCO เรียกว่า Cluster Dextrin มันต่างจากคาร์โบไฮเดรตที่นักกีฬาใช้ใช้กันเป็นทั่วไปยังไงคะ
ครับ ตัว HBCD หรือ Cluster Dextrin เนี่ย มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแบบหนึ่งเอ่อโครงสร้างโมเลกุลมันพิเศษเป็นวงๆครับทำให้มันค่อยๆ ถูกย่อย แล้วก็ปล่อยกลูโคสเข้าเลือดช้ากว่าแบบสม่ำเสมอกว่า ในเอกสารก็จะบอกว่ามันละลายง่าย ดูดซึมได้เร็วอยู่นะ แต่ว่าความหนืดน้อย แล้วก็ค่าความดันออสโมติกมันต่ำกว่าพวกมอลโตเด็กซ์ตรินหรือกลูโคส อันนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหารได้ครับ
อือหือ แล้วอีกตัวล่ะคะ MCT oil อันนี้คือไขมันใช่ไหมคะ มันมาช่วยเรื่องพลังงานยังไงเอ่ย
ใช่ครับ MCT oil เป็นไขมัน แต่เป็นกรดไขมันสายโซ่ปานกลาง ร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ค่อนข้างเร็วเลย ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยซับซ้อนเหมือนไขมันสายยาวทั่วไป ก็เป็นแหล่งพลังงานอีกทางเลือกหนึ่ง นอกเหนือจากคาร์โบไฮเดรต มีข้อมูลบางงานวิจัยบอกว่าอาจจะช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันด้วยครับ
อ๋อ ใช้พลังงานสองทางเลยน่าสนใจค่ะ ทีนี้มาดูตัวงานวิจัยของมหิดลโดยตรงเลยดีกว่าค่ะ เขาทดสอบยังไงบ้างคะ
ครับ งานวิจัยนี้เขาเปรียบเทียบเจล สาม สูตรเลยนะ สูตรแรกคือ HBCD plus MCT oil อันนี้ก็คือส่วนผสมหลักของ POWCO Ultra Boost เลย สูตร สอง คือ HBCD อย่างเดียว แล้วก็สูตรที่ สาม เป็นตัวควบคุมใช้กลูโคสธรรมดา เขาทดสอบในอาสาสมัครสุขภาพดี สิบ คนครับ ให้กินเจลแต่ละชนิด แล้วก็วัดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นระยะระยะ เพื่อเอาไปคำนวณค่า GI
ค่ะ แล้วผลเรื่องค่า GI ที่เป็นประเด็นสำคัญเลย มันออกมาเป็นยังไงคะ
ก่อนชัดเจนเลยครับว่าเจลสูตร HBCD plus MCT เนี่ยมีค่า GI อยู่ที่ แปดจุดแปด ครับ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มปานกลางหรือ Medium GI ในขณะที่สูตร HBCD อย่างเดียวกับสูตรกลูโคสที่เป็นตัวควบคุมเนี่ย ค่า GI สูงเลยครับ คือ แปดสิบหกจุดเก้า กับ แปดสิบสามจุดห้า ตามลำดับ เป็น High GI
อ๋อ หกสิบแปดจุดแปด คือปานกลาง แปลว่ามันน่าจะให้พลังงานแบบอ๋อไม่ขึ้นลงวูบวาบเกินไปใช่ไหมคะ แบบสม่ำเสมอกว่าพวก High GI เนาะ แล้วนี่ก็คือจุดที่ POWCO Ultra Boost เขาเน้นเลยใช่ไหมคะ ว่าเป็นเจลให้พลังงานหนึ่งเดียวในไทย ที่มีค่า GI ปานกลางที่พิสูจน์แล้วจากการวิจัยในมนุษย์จริง ๆ
ใช่เลยครับ หลักการคือ Medium GI เนี่ยการปล่อยน้ำตาลเข้าเลือดมันจะช้ากว่า คงที่กว่า High GI ก็อาจจะช่วยให้มีพลังงานต่อเนื่องนานขึ้น แต่งานวิจัยนี้มีอีกประเด็นน่าสนใจนะ คือเขาพบว่าเจลที่มี HBCD เนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นถึงจุดสูงสุดเร็วกว่ากลุ่มควบคุมอีกนะ คือ สิบห้า นาที เทียบกับ สี่สิบห้า นาที แต่หลังจากนั้นระดับน้ำตาลมันค่อนข้างคงที่กว่า และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือค่า osmolality หรือค่าความเข้มข้นของสารละลายในเจลอะครับ ของเจล HBCD มันต่ำกว่าเจลควบคุมเยอะมากอย่างมีนัยยะสำคัญเลย ประมาณ แปดร้อย กว่าๆเทียบกับตัวควบคุมที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ mOsm kg เอช ทู โอ
โอ้โห ค่า osmolality ต่ำๆ นี่มันช่วยเรื่องไม่สบายท้องได้ยังไงนะคะ ฟังดูเทคนิคนิดนึงแต่สำคัญกับคนใช้เจลมากๆเลยค่ะ
ครับครับ คือยิ่งต่ำยิ่งดีครับ เพราะว่ามันหมายความว่าเจลเนี่ย มันจะไม่ค่อยดึงน้ำจากร่างกายเข้าไปในลำไส้เยอะ ตอนที่มันกำลังดูดซึม ก็จะลดโอกาสเกิดแรงดันในกระเพาะหรือลำไส้ ช่วยลดอาการจุกเสียด ไม่สบายท้องที่บางคนเป็นเวลาใช้เจลเข้มข้นสูงๆครับ อ๋อแล้วเรื่องการยอมรับโดยรวมด้วยนะครับ เจลสูตร HBCD plus MCT เนี่ยได้คะแนนความชอบสูงสุดในกลุ่มตัวอย่างนี้ด้วย
ถ้ามองภาพรวมนะคะคำแนะนำทั่วไปเรื่อง GI กับการกีฬา เขามักจะบอกว่าเอ่อก่อนออกกำลังกายอาจจะใช้ low GI ระหว่างออกกำลังกายก็ medium ถึง high GI แล้วหลังออกกำลังกายก็ high GI ไปเลยเพื่อฟื้นฟู แบบนี้ Medium GI ของ POWCO Ultra Boost ก็ดูจะยืดหยุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้งก่อนและระหว่างออกกำลังกายเลยหรือเปล่าคะ
ตามทฤษฎีแล้วก็ข้อสรุปจากงานวิจัยชิ้นนี้ ก็ดูจะเป็นแบบนั้นครับ ว่าเหมาะสำหรับให้พลังงานต่อเนื่อง หรืออาจจะใช้ก่อนออกกำลังกายก็ได้ นอกจากนี้ถ้าดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ของ POWCO เอง เขาก็บอกว่าใช้ base เป็นน้ำมะพร้าวออร์แกนิกส์มีโพแทสเซียมธรรมชาติด้วย แล้วก็ใช้กระบวนการ retort ทำให้ต้องให้ไม่ต้องใช้วัตถุกันเสียครับ
ทีนี้น้ำตาลปานกลางหรือ Medium GI ที่ หกสิบแปดจุดแปด ซึ่งอาจจะให้พลังงานสม่ำเสมอกว่า แล้วก็เรื่องคุณสมบัติ osmolality ต่ำของ HBCD ที่อาจจะช่วยลดปัญหาเรื่องท้องไส้ได้ ซึ่งสองอย่างนี้เป็นเรื่องที่นักกีฬากังวลกันเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ชัดเจนเลย แต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงนะครับ คือถึงแม้จะมีงานวิจัยเรื่อง จี ไอ ต่ำหรือปานกลางก่อนออกกำลังกายว่าดีเนี่ย แต่ก็มีข้อมูลอีกด้านเหมือนกันที่บอกว่า ถ้าเรามีการเติมคาร์โบไฮเดรตระหว่างการออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วนะ ผลของ จี ไอ จากอาหารมื้อก่อนหน้าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าสำหรับนักกีฬาแต่ละคนจริง ๆ แล้ว อะไรมันสำคัญกว่ากัน ระหว่างการเลือกค่า จี ไอ ของอาหารก่อนแข่งแบบเป๊ะๆ กับปัจจัยอื่น เช่นเอ่อความรู้สึกสบายท้องส่วนตัว รสชาติที่ชอบ หรือว่ากลยุทธ์การเติมพลังงานโดยรวมทั้งหมดตลอดการแข่ง อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เรากลับไปคิดต่อยอดกันได้ครับ